หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับผมพระมหาอดิศักดิ์ อุปวัฒโนนะครับ ตอนนี้เวลาตี 3 58 นาทีนะครับ เด้อ ใกล้จะได้เวลาทำวัตรสวดมนต์เช้านะครับ ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ พร้อมด้วยแม่ขาวแม่ชีและพ่อนาคนะครับ นี่ รวมกันที่วิหารลานธรรมนะครับ เพื่อจะได้ทำวัตรสวดมนต์เช้านะครับ ได้เวลาแล้วเด้อนะครับนี่ ครูบาอาจารย์กำลังจุดเทียน บูชาพระรัตนตรัยนะครับ วันนี้พิเศษนะครับ พ่อนาคนะครับ ที่จะบรรพชาอุปสมบทนะครับ มาร่วมทำวัตรสวดมนต์เช้าด้วยกันนะครับ วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ตี 3 35 ตี 3 30 นาทีนะครับ เจ้าหน้าที่ให้สัญญาณระฆังนะครับ ตี 4 ก็จะรวมกันทำวัตรสวดมนต์อยู่ที่ถาวรเจติยมหาวิหารนะครับ มณฑลพระประธานวัดบ้านเก่าบ่อแห่งนี้นะครับ เด้อ พระภิกษุสงฆ์ที่เข้าประพฤติวัตรปฏิบัติธรรมนะครับ เข้าปริวาสกรรม ก็จะได้สมาทานวัตรนะครับ แล้วก็บอกวัตรนะครับ ที่นั่งอยู่ด้านนอกนี่นะครับ นั่งอยู่ด้านในวิหารเป็นอาจารย์กำนะครับ ส่วนนั่งอยู่ด้านนอกนี่เป็นลูกกำนะครับ